สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ oracle ด้วยเช่นกัน วันนี้อาจารย์ขอต้อนรับทั้งสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับสมาชิกเก่าทุกท่านด้วยเช่นกัน อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราจะอยู่กับช่องนี้ channel นี้กันเป็นนานๆนะคะ หากรักการอ่านไพ่ของหญิงนะคะ หากถูกจริตและสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์ก็รบกวนขอเป็นค่าครูให้กันนิดนึงเนาะ โดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะ แล้วอาจารย์ก็ขอขอบคุณลูกดวงทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามาบูชาแผ่นทองนะคะ มาเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีผ่านไพ่พญานาคราชกับอาจารย์ แล้วก็มีรีวิวกลับเข้ามาให้อาจารย์มากมายเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณรีวิวดีๆนะคะ ที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนาะ อาจารย์ก็จะเอาเฉพาะรีวิวที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเท่านั้นมาโพสต์ในช่องชุมชนกับโพสต์ในเพจของอาจารย์เนาะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยสำหรับการส่งรีวิวมาให้อาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงที่อยู่ประเทศมาเลเซียนะคะ คุณพี่วันเพ็ญที่เปิดร้านอาหารไทยที่ ที่นั่นนะคะ ที่เข้ามาบูชาแผ่นทองกับอาจารย์ครั้งแรกแล้ว มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แล้วก็กลับมาบูชาแผ่นทองอีกรอบสองให้กับ ลูกค้านะคะ ปรากฏว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าชาวจีนก็ถูกรางวัลเรื่อยมานะคะ แล้วก็มีการส่งข้อความมาขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกมาสองรอบแล้วนะคะ ที่ประเทศมาเลเซียด้วยแผ่นทองของอาจารย์นะคะ บางท่านก็ได้ในเรื่องความรักเก่านะคะ บางคนก็ได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บางคนก็ได้ในเรื่องของเอ่อได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบติดข้าราชการ สอบเลื่อนขั้นได้ ขายที่ได้ ตามหนี้ได้ก็ยังมีนะคะ แล้วก็บางท่านก็ทำวีซ่าผ่านไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางท่านก็ขายของออนไลน์ขายจนชนิดว่าแทบแบบ ไม่มีเวลาพักเลยก็มีนะคะ สำหรับท่านที่เปิดร้านนวดที่ประเทศเยอรมันก็ส่งข้อความมาบอกอาจารย์ว่าตั้งแต่ได้แผ่นทองไปนะคะ มันปังทุกเรื่องเลยค่ะอาจารย์ทั้งเรื่องการเงินการงานนะคะ แล้วก็เรื่องความรักนะ และบางคนนะคะก็ได้สามีคนเดิมกลับมานะคะ จากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันรอหองระแหงกันแต่พอมีแผ่นทองไปเนี่ยมันกลับมันกลับกลายเป็นการพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจบูชาแผ่นทองกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็การเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ โทรผ่านไลน์สำหรับ คอสามสิบนาทีเต็มหมดแล้วนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดรับกันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาจารย์มาแจ้งอีกทีนึงสำหรับเดือนกันยายนนะคะ แต่ว่าคลิปเสียงยังมีอยู่นะคะคำว่าคลิปเสียงต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่คลิปเสียงยาวเหมือนที่เราโทรคุยกันนะ เน้นย้ำทุกครั้งเลยนะคะว่าเวลาที่อาจารย์ให้พวกเราอ่านรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยนะคะ จะได้ไม่มาคอมเมนต์อะไรที่กลับมาแบบไม่น่ารักเหมือนเมื่อวานนะคะ คำว่าคลิปเสียงเนี่ยมันไม่ใช่คลิปเสียงยาวเป็นครึ่งชั่วโมงไม่ใช่นะคะ คลิปเสียงคืออาจารย์เน้นอยู่แล้วว่าถามมาตอบไป เพราะฉะนั้นถ้าใครยอมรับเงื่อนไขได้ค่อยโอนเงินนะคะ ถ้าใครยังไม่ยอมรับเงื่อนไขรับไม่ได้ไม่ต้องโอนตังนะคะ แล้วก็การ เปิดดวงนะคะแล้วก็การทำนายผ่านคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นการทำนายผ่านคลิปเสียงหรือว่าโทรผ่านไลน์อาจารย์เป็นคนพูดตรงๆนะคะอาจารย์ไม่ได้พูดอวยใครทั้งนั้นไพ่ออกมาแบบไหนอาจารย์อ่านแบบนั้นถ้าใครรับได้ค่อยเปิดดวงกับอาจารย์นะถ้าใครรับได้เพราะว่าเงื่อนไขอาจารย์ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะแล้วก็มีหลายต่อหลายท่านบอกว่า คลิปเสียงทำไมสั้นจังอาจารย์เน้นย้ำอยู่แล้วว่าคลิปเสียงของอาจารย์เป็นแบบไหนตั้งคำถามมาถามมาแล้วตอบไปบางคนอาจารย์ต่อให้อีกนะเพราะฉะนั้นกรุณาอ่าน นะคะอ่านก่อนก่อนตัดสินใจนะเพราะว่าอาจารย์มองว่า รายละเอียดแล้วก็ข้อกำหนดของอาจารย์ค่อนข้างชัดเจนนะเราจะได้ไม่ต้องมาผิดหวังกันถ้าใครรับไม่ได้นะคะอาจจะไปเปิดดวงกับเกจิอาจารย์ท่านอื่นก็ได้อาจารย์ไม่ซีเรียสแต่ว่าเงื่อนไขของอาจารย์เป็นแบบนี้นะถ้ารับกันได้ค่อยโอนเงินมานะคะจะได้ไม่ไม่มาพูดให้กับคนที่เขาทำงานจริงๆเสียกำลังใจนะคะเพราะว่าอาจารย์มองว่าการที่เราไม่รักษาสิทธิตัวเองโดยที่ไม่อ่านอะไรเลยเนี่ย มันไม่ใช่เนาะเวลาที่เราจะจ่ายตังอะไรก็ตามแต่อาจารย์อยากจะให้พวกเราคิดนิดนึงไม่ว่าจะเป็นจ่ายแค่ร้อยสองร้อยอ่านซะก่อนเถอะค่ะเพราะว่า เขามีกฎเกณฑ์มีข้อกำหนดอะไรเราจะได้ไม่ต้องมานั่งผิดหวังกันตอนหลังเนาะอาจารย์ย้ำเสมอนะคะว่าทุกข้อความไม่ว่าจะเป็นการบูชาแผ่นทองหรือว่าการเปิดดวงนะคะอาจารย์จะมีรายละเอียดแล้วอาจารย์จะขออนุญาตขอสงวนสิทธิ์ไม่ตอบคำถามอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอาจารย์คิดว่ารายละเอียดที่อาจารย์เขียนไปให้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อ่านแล้วเข้าใจและทำตามเงื่อนไขเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีเวลามานั่งตอบให้กับทุกๆคนนะคะเพราะว่าในแต่ละวันมีลูกดวงมี เอฟ ซี คุยผ่านไลน์อาจารย์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กว่ารายต่อวันนะคะบางทีก็จะเป็นแอดมินแอดมินก็คือหลานสาวอาจารย์นี่เองนั่นแหละค่ะนะคะก็มาช่วยงานบ้างบางทีก็เป็นอาจารย์ถ้ามีอาจารย์อยู่คนเดียวอาจารย์จะไม่ตอบเลยนะคะต้องขออภัยด้วยในความไม่สะดวกถ้าใครรับได้ก็ค่อยมาแอดไลน์กับอาจารย์นะถ้าใครรับไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะเพราะอาจารย์ไม่ได้บังคับให้พวกเรามาดูดวงกับอาจารย์นะขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานมีหลายท่านมากแล้วมันทำให้อาจารย์รู้สึก อาจารย์ ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรให้มันถูกใจกับพวกเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขกฎเกณฑ์มันมีไว้อยู่แล้วแหละนะเพราะฉะนั้นอ่านกันนิดนึงนะคะขอร้องเลยนะจะได้ไม่มาบูลลี่กันตอนหลังเนาะ อ่ะโอเคขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเสียความรู้สึกนิดนึงนะคะก็ต้องบอกเลยเพราะว่าอาจารย์ก็ย้ำเสมอแล้วอาจารย์ก็ยังมีแคปหน้าจอไปให้อยู่นะว่าการตั้งคำถามคุณตั้งมาแบบไหนนะเพราะฉะนั้นเข้าใจกันนิดนึงเนาะ อ่ะโอเค มาค่ะวันนี้ก็ มาเล่น Love Story นะคะหัวข้ออาจารย์เขียนไว้ไหนล่ะ เป็น Random Love Story ระหว่างคุณกับเขานะคะ แป๊บหนึ่งนะ อาจารย์ลืมโพย อ่ะโอเค Love Story นะคะ หัวข้อนี้ ภายใต้ชื่อคอนเทนต์ที่เขาบอกว่า เดี๋ยวอาจารย์ขอหนีบไมค์หน่อยเนาะ เขายอมรับนะคะว่าเขาเสียโอกาสในครั้งนี้มากๆ เขาแค่อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะได้ไหม เขาฝากถามคุณนะ เขายอมรับนะคะว่าเขาเสียโอกาส ในความรักกับคุณครั้งนั้นน่ะนะ เขาแค่อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งจะได้ไหม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ มันขึ้นอยู่ที่คุณนะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของ อ่า เรื่องราวของคุณนะ เป็นพลังงานของคุณและเขานะคะ เหมือนเดิมนะคะ อาจารย์จะอ่านนะคะ อ่า พลังงานของคุณกับเขานะคะ พลังงานของเขาอยู่ฝั่งซ้ายมือ พลังงานของคุณอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีก็จะเป็นการจบเล่าเรื่องราวของ Love Story ระหว่างเรื่องคุณกับเขานะคะแล้วก็อาจารย์จะเปิดในเรื่องของข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณให้ สาม ข้อความนะคะ แล้วก็ ราศีนะคะ แล้วก็วันเดือนเกิดอะไรของคุณกับเขานะคะ อ่ะ พลังงานใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของ Nine of Swords พลังงานของคนคนนี้อาจารย์มองว่าเขาต้องการติดต่อสื่อสารหาคุณนะ มันเป็นพลังงานของการอยากคุยอยากปรับความเข้าใจอยากสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการสื่อสารของเขาครั้งนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นการอยากจะสื่อสารเรื่องราวต่างๆที่เขารู้สึกว่า เขายอมรับนะว่าเขาเสียโอกาสที่ ที่ผ่านมาในครั้งนั้นที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจบสิ้นลง หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนอุ้ย <laughs> ขอโทษนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนทำให้มันพังเองในความสัมพันธ์นั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันเลยทำให้เขามีพลังงานของการอยากจะปรับความเข้าใจนะคะ อยากจะติดต่อสื่อสารหาคุณ อยากจะคุยกับคุณนะคะ หรืออยากจะกลับมาง้อคุณ แต่มันเป็นอารมณ์ของความตั้งใจจริงนะ อาจารย์มองว่า Nine of Swords เนี่ย อัศวินดาบเนี่ย เขาต้องการคุยกับคุณมากๆนะคะ ต้องการเคลียร์ใจกับคุณมากๆเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่ามัน มันพลาดโอกาสดีๆในชีวิตของเขาไปในวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจไปจากเขาแล้วนะ แต่เขาก็อยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม กลับมาทำอะไรที่มันเป็นเหมือนเดิมที่คุณเคยทำให้เขา ความรักที่เคยมีต่อเขา ความปรารถนาดี หรือแม้กระทั่ง การที่คุณเคยรักเขา การที่คุณเคยรู้สึกดีกับเขาเนี่ย เขาอยากได้ตรงนั้นกลับมาอีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าพลังงานของแรนดอมนี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ ผ่านเว็บไซต์หาคู่นะคะ ผ่านลิงก์หาคู่หรือผ่าน โปรแกรมหาคู่อะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการคุยกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาของคุณเป็นสิบดาบ อาจารย์มองว่าบางเคสบางพลังงานก็ยังมีความเจ็บปวด ความทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนคนนี้อยู่ นะคะ อาจารย์มองว่ายังยังคุณ คุณยังมีความหลงเหลือหรือว่ายังมีความเจ็บยังมีความทนทุกข์ทรมานหรือว่าได้รับสิ่งที่มันค่อนข้างเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันแล้วคุณเองคุณก็ยังมีความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นมีความรู้สึกแย่อยู่ตรงนั้นอยู่นะคะยังตัดสินใจความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้คือเหมือนกับว่า อยากจะรั้งอยากจะรื้อไว้แต่มันก็ มันก็เหมือนกับบางทีคุณก็เหมือนกระสุดจะทนแต่ว่าคุณก็พยายามรั้งพยายามดึงเขาไว้เหมือนกันนะในบางครั้งบางเคสบางพลังงาน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในความรู้สึกของคุณเนี่ยยังมีความเจ็บปวดอยู่นะคะคนคนนี้อาจจะทำอะไรให้คุณเจ็บปวดมากแหละคุณถึง คุณถึงขั้นแบบยังยังไม่สามารถเอาเรื่องราวของคนคนนี้ออกได้นะอาจารย์มองแบบนั้นนะเพราะว่ามันมีสิบดาบอยู่ในนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณยังมีความกังวลคุณยังมีความวิตกกังวลคุณยังมีความเจ็บปวดนะคะคุณยังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกว่ารู้สึกแย่รู้สึกทนทุกข์ทรมานเหลือเกินคือจริงๆอ่ะอยากจะเดินหน้าต่อในชีวิตก็อยากจะเดินนะแต่ว่ามันก็เหมือนมันมันยังลืมไม่ได้มันยังเจ็บอยู่มันคาราคาซังกับความรู้สึกตัวเองอยู่อารมณ์ของคุณเป็นประมาณนั้นนะบางเคสบางพลังงานนะคะในขณะเดียวกันของเขาเป็น Nine of Cup อาจารย์มองว่าเขาเริ่มรู้สึกเหมือนกับมันมีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะอาจารย์มองว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันเป็นประมาณว่าอารมณ์ที่ เหตุผลอะไรที่เขาอยากจะให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นคนเดิมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขามีความสุขมันเหมือนกับเขาได้รับความสุขทางใจเหมือนกับ เหมือนกับเป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วมันสบายใจนะคะเวลาที่คุยกับคุณเวลาที่ได้สนทนากับคุณเวลาที่ได้อยู่ใกล้คุณเวลาที่ได้เจอคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวระหว่างคุณกับเขาโดยที่ มันมีความสุขมากๆอ่ะมันอยู่แล้วมันสบายใจมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันโล่งมันมันมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่า เวลาที่เขาทุกข์หรือว่าเวลาที่เขามีปัญหาอะไรเนี่ยมันเหมือนกับ เอาง่ายๆว่าเหมือนกับคุณเป็นคอมฟอร์ตโซนให้เขาอะเป็นพื้นที่ที่สบายที่เป็นพื้นที่ที่สบายใจที่สุดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขทุกๆครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณมีความพึงพอใจกับการได้คุยกับคุณมีความพึงพอใจกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณได้คุยกับคุณในทุกๆครั้งเขารู้สึกสบายใจนะคะเก้าถ้วยอาจารย์มองว่าเขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้เนาะเพราะคุณเป็นสิบดาบอยู่นะพลังงานของไพ่ Nine of Wands นะคะเก้าอ่าโทษทีอัศวรอ่าอัศวินถือไม้เท้า อาจารย์มองว่าในพลังงานของคุณเนี่ย มันก็ยังมีความมี passion ในความรู้สึกกับเขาอยู่นั่นแหละนะ บางเคสบางพลังงานเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่สิบดาบขึ้นใบแรกเนี่ยอาจารย์ก็มั่นใจว่าซะส่วนใหญ่ คุณยังรู้สึกมี passion กับคนคนนี้อยู่คุณยังรู้สึกตัดตัดใจจากเขาไม่ได้คุณยังรู้สึกว่าเขามีอะไรที่ที่รู้สึกทำให้คุณโหยหาหรือทวินหาเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่ามันมี Nine of Wands เกิดขึ้นดีไม่ดีตัวคุณอาจจะอยากติดต่อสื่อสารหาเขาหรืออาจจะอยากปรับความเข้าใจกับเขาหรือกำลังอาจจะ แชทหรือว่าส่งข้อความหาเขาก็ได้นะตอนนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่ากลัวว่าคุณจะมือลั่นก่อนนะเนี่ยตอนนี้นะพอดูฉากหน้าไพ่มันเป็นแบบนั้นนะคะไพ่พลังงานใบต่อมาในฝั่งของเขาเป็น Page of Wands ในความสัมพันธ์นี้มีเรื่องเกี่ยวกับอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน Page of Wands อาจารย์มองว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะในความสัมพันธ์นี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าเขายอมรับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียโอกาสในครั้งนั้นมากในความสัมพันธ์กับคุณเขาแค่อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกได้ไหมนั่นคือเขาบอกคุณว่าเขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะอยากเริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ทำให้คุณเจ็บเหมือนกันก็ดูฝั่งของคุณสิใบแรกมันออกเป็นสิบดาบซะขนาดนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเขาก็รู้ตัวเองนะว่าเขาน่ะทำให้คุณเจ็บแล้วตอนนี้อาจารย์มองว่าอารมณ์ของการส่องคุณเขาก็เยอะเหมือนกันนะถ้าคุณกับเขาไม่ได้บล็อกการติดต่อสื่อสารกันนะคะอาจารย์มั่นใจว่าคนคนนี้แอบส่องคุณอยู่นะคะแอบดูคุณอยู่แอบเช็ควิถีชีวิตคุณแอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวความเป็นอยู่ในชีวิตของคุณอยู่คือเป็นวันว่า แอบส่องเรื่องราวของคุณหรือว่าเสพติดเรื่องราวของการใช้ชีวิตของคุณอยู่ตอนนี้คือเขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณ ยังมีเยื่อใยกับเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่า คุณไปจากเขาแล้วหรือว่าคุณอยากจะเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้แอบแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะอาจารย์ดูหน้าไพ่แบบนั้นนะคะไพ่ของ Eight of Pentacles บางเคสบางพลังงานนะคะอาจารย์มองว่า ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะเริ่มหันมา รู้ใจตัวเอง เริ่มหันมารักตัวเอง เริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นหรือบางเคสบางพลังงานอาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือบางเคสบางพลังงานก็อาจจะรู้สึกว่าในการที่เราได้หันกลับมารักตัวเองในการที่เราได้หันกลับมา healing ตัวเองหรือมามาโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานโฟกัสเรื่องการเงินโฟกัสเรื่องชีวิตส่วนตัวตัวเองเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าที่จะไปวิ่งไล่ล่าอะไรที่มันมันไร้สาระหรือว่า มันจะมีค่ามากกว่าที่เราจะแบบหันหลังไปวิ่งไล่ล่าอะไรที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าเราเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าบางคนบางเคสบางพลังงานอาจจะหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเราเองอาจจะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูแลเอาใจใส่วิถีชีวิตตัวเองมากขึ้นอาจจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องราวของเขาซะทีเดียวหรืออาจจะรู้สึกว่าอยากมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานความมั่นคงหรือคุณอาจจะเริ่มมีความมั่นคงทางความรู้สึกมากขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นสิบดาบแต่บางคนอาจจะผ่านผ่านความเป็นสิบดาบมาแล้วแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าคุณนิ่งขึ้นนิ่งเป็นคิดเป็นวางตัวเป็นวางแผนชีวิตวางแผนระบบความคิดเป็นอะไรประมาณนั้นนะในขณะเดียวกันไพ่ฝั่งของเขาเป็น The Star เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะเขาเป็นคนที่มีคนรู้จักเขาเยอะเขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังในสังคมแวดวงสังคมทางธุรกิจของเขาหรืออาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นไปได้ว่าในเมื่อเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ถูกตาต้องใจกับแวดวงในธุรกิจของเขาเยอะแยะมากมายก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีความพราวในเรื่องของ การมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะด้วยความที่เขาเป็น The Star เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์นั่นแหละนะคะไม่ว่าเขาจะทำตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่อาจารย์มองว่าเขาเหมือนกับเป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากไขว่คว้าหาเขาใครๆก็อยากจะเข้ามาประชิดตัวเขาอยากคุยกับเขาอยากสนทนากับเขาด้วยความว่าเขาเป็นคน เก่งคนทำงานคนโดดเด่นในสังคมของเขาโดดเด่นในธุรกิจของเขาโดดเด่นใน สายงานของเขามันก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบ ใครๆก็รู้สึกว่าเวลาคุยกับเขาเนี่ยมันได้รับความอบอุ่นเวลาคุยกับเขาแล้วมันรู้สึกดีเขาเป็นคน friendly เขาเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเอาเปรียบใครเขาเป็นคน sincere คนหนึ่งนะถ้าดูตรงๆแล้วเขาเป็นคน sincere คนหนึ่งคนนี้อาจจะเกิดราศีกุมก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันพลังงานของคุณเป็นเก้าถ้วยด้วยเช่นกันอาจารย์มองว่าบางคนบางเคสบางพลังงานนะคะอาจจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตณตอนนี้เพราะว่าคุณมีหนึ่งเหรียญแล้วก็คุณมาขยี้ต่อด้วยเก้าถ้วยนั่นหมายถึงว่าบางเคสบางพลังงานอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขจังเลยมีความพึงพอใจได้ใช้ชีวิตแบบเนี้ยได้หันกลับมารักตัวเองได้ไป hang out กับเพื่อนได้ไป drink ไปดื่มในสังคมของเพื่อนได้มีความสุขในการไปเจอเพื่อนเก่าได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมากกว่าเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่มีเวลามาหาเพื่อนไม่มีเวลาหันกลับมาโฟกัสตัวเองเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณก็รักจริงแล้วเวลาที่คุณมีความรักคุณอาจจะติดแฟนมากกว่าเพื่อนก็ได้แต่ตอนนี้คุณไม่มีเขาแล้วไงคุณก็เริ่มรู้สึกว่างั้นเราก็หันไปหาเพื่อนสิไปเฮฮาปาร์ตี้ไป hang out ไปกินไป drink ไปดื่มมันมีความสุขมากกว่ากับการที่จะต้องมานั่งแบบ เหงาเศร้าคิดแต่เรื่องไร้สาระคิดแต่เรื่องเขาแบบเนี้ยแล้วตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้อาจารย์ก็มองว่าคุณเองคุณก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะเหมือนกันนะเก้าถ้วยอาจจะมีคนแวะเวียนมาจีบคุณเยอะขึ้นอาจจะมีคนอยากจะมาคุยกับคุณอยากจะมาสนทนากับคุณหรืออยากจะมาทำความรู้จักคุณเยอะขึ้นอ่ะมันมีตัวเลือกเข้ามาแวะเวียนแจกขนมจีบคุณเยอะแยะมากมายในช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความ proud ในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะคะและคุณรู้สึกว่าเออช่วงชีวิตนี้มันมีความสุขจังเลยอะไรประมาณนี้นะในอารมณ์ของคุณนะคะ ในขณะเดียวกันเขาเป็น The Empress นะคะ อาจารย์มองว่าตัวเขาเองนะคะ เขามีความคิดใบแรกจำได้ใช่ไหมคะว่าเขาเป็น Nine of Swords The Empress เนี่ยอาจารย์มองว่าเขาเองเขาต้องการให้ใครสักคนมาเป็น The Empress สำหรับเขาและเขาก็มั่นใจนะคะว่า เขาอยากจะให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะในขณะเดียวกันเมื่อก่อนถ้าเขายังไม่เคยให้ใจคุณเลยเขายังไม่เคยยกคุณให้เป็นที่หนึ่งในหัวใจแต่ตอนนี้เหตุผลอะไรที่เขายอมรับว่าเขาเสียโอกาสในครั้งนี้มากๆโดยที่เขาอยากจะให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าเขาตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าเขาต้องการให้คุณเป็น The Empress สำหรับเขาเลยนะตอนนี้นะถ้าคุณให้โอกาสหรือว่าถ้าคุณได้แบบ ให้เวลาเขาอีกสักนิดนึงเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่า ความเป็น The Empress ของคุณเนี่ยเขายกให้คุณคนเดียว เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะไปเป็น The Empress สำหรับเขานะ แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าบางเคสบางพลังงานจะให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่า แต่ณตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือเขาต้องการให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาเป็นคนเดิม และกลับมาเป็น The Empress สำหรับเขาได้ไหม มาเป็นคนที่เขารัก มาเป็นคนที่เขาห่วงใย เขาพร้อมที่จะ take care ดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะดูแลหัวใจคุณ เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยสนใจคุณ อาจจะไม่เคย take care ดูแลคุณ อาจจะไม่เคยให้ใจคุณเลย หรืออาจจะมองข้ามคุณไปเลยก็ได้ แต่ณตอนนี้อาจารย์มองว่าเขาไม่ได้มองข้ามคุณนะ เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็น The Empress ในหัวใจเขา เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่เขาต้องการใช้ชีวิตร่วมด้วย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่เขาต้องการให้เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกเขา เป็นคนที่เขามั่นใจแล้วว่าเขาตัดสินใจที่จะเลือก ที่จะครองคู่กับคุณนะ แต่เขาแค่ขอโอกาสจากคุณ แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าฝั่งของคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ ในขณะเดียวกันของคุณเป็น อัศวินถือไม้เท้า Nine of Wands มันเป็นพลังงานของการเดินหน้าต่อไปแล้วเนาะ บางคนบางเคสบางพลังงานนะ เพราะว่าคุณเล่นซะแบบควบม้าไปขนาดนี้อาจารย์มองว่าคุณก็ไปไกลลิฟต์แล้วนะบางคน บางคนก็คือมุ่งหน้าไปหาสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันแล้วแหละ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ หรือมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามแต่ หรือมันเป็นเรื่อง toxic เรื่องดราม่าอะไรก็ตามแต่ ฉันไม่อยู่ละ ไม่ไหวแล้ว ฉันขอเดินหน้าต่อไปเลือกทำในสิ่งที่ฉันรัก ไปเลือกทำในสิ่งที่ฉันคิดว่ามันมั่นคงกับชีวิตมากกว่า มันเป็นพลังงานของการการเดินหน้าต่อ หรือว่าคุณอาจจะกำลังเดินทางไป โฟกัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น อาจจะมีการเดินทางไปทำงาน หรืออาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ หรือไม่งั้นตอนนี้เวลานี้เนี่ย อาจารย์มองว่าคุณมุ่งหน้าไปเหมือนกับคุณไม่ได้หันหลังกลับไปมองเขาว่าคุณดูม้าใบนี้นะ ไอ้ตัวเจ้าที่คุณดูม้าตัวนี้นะกำลังควบ แล้วก็มุ่งไปทางข้างหน้า แต่คุณดูฝั่งของเขาคือเขาให้คุณเป็น The Empress แล้ว แต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าความคิดความรู้สึกของเขาเป็นแบบนี้ แต่ตัวคุณไปไกลละ คุณทิ้งห่างเขาไปไกลเลย เหมือนกับคุณไม่ได้แบบพูดง่ายๆว่าถ้า วิ่งสี่คูณร้อยเนี่ยคุณไปแล้วสามร้อยเมตร แต่เขายังอยู่ที่จุดสตาร์ทอยู่เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้อารมณ์ของคุณตัวของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นประมาณว่าไปไกลกว่าเขาแล้ว ก็คือเหมือนกับทิ้งห่างเขาไปเยอะโดยที่คุณไม่ได้หันกลับมาสนใจเรื่องราวของเขาอีกต่อไป เพราะว่าคุณรู้สึกว่าการที่คุณมุ่งหน้าไปในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของชีวิตตัวเองเนี่ยมันรู้สึกมันมันมีความมั่นคงมากกว่านะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณชอบ คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันมั่นคงทางจิตใจนั่นคือเรื่องงานกับเรื่องชีวิตของตัวเองนะคะ Nine of Wands ในขณะเดียวกันของเขาเป็น Queen of Wands เอาคุณเป็น Nine of Wands แต่เขาเป็น Queen of Wands นะ อาจารย์มองว่าคุณได้ใจเขาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะคะ เพราะว่า เขามองว่าตัวตัวตนของเขาเองเนี่ยจริงๆคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความลึกลับอยู่นะ เป็นคนที่เดาใจยากอยู่เหมือนกัน บางทีเราอาจจะรู้สึกได้ว่า เหมือนกับเขาแบบมีโลกส่วนตัวสูงหรือเหมือนกับเขาเป็นคนที่เก็บตัวเหมือนกับเขามีกำแพงกั้นเราอยู่ตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่านิสัยเขาเป็นแบบนั้นคนคนนี้เนี่ยกว่าที่เขาจะตัดสินใจเลือกใครหรือว่ากว่าที่เขาจะตัดสินใจรักใครเนี่ยเขาจะต้องดูให้ถี่ถ้วนก่อนเพราะว่าด้วยด้วยตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ลึกลับอยู่แล้วเป็นคนที่เดาใจยากเป็นคนที่จับความรู้สึกเขาได้ยากมากเพราะว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับเรา ยิ่งไม่พูดด้วยแล้วแถมแบบมีความลึกลับซับซ้อนแล้วก็หน้าตาเป็นอาวุธเลยคือรักหรือไม่รักหน้าก็เป็นแบบเนี้ยไม่เคยตอบบอกว่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น Queen of Wands อาจารย์มองว่าเขาเขาก็อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้นะแล้วคนคนนี้อาจารย์มองว่าเขาอยากจะกลับมาแก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่คนคนนี้เนี่ยเขายอมรับนะคะว่าเขาอยากจะกลับมาแก้ไขมันอยากจะกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าใจของคุณเนี่ยมันมันไปไกลแล้วนะบางคนบางเคสบางงานแต่เขายังหยุดยังยืนอยู่ที่เดิมยังรอคุณอยู่ที่เดิมเพื่อที่จะเริ่มต้นกับคุณเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณเพื่อที่จะแก้ไขเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะไพ่ของคุณเป็นไพ่ Eight of Wands ตัวคุณเองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วจริงๆนะบางคนบางเคสบางพลังงานนะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วจริงๆบางคนอาจจะมีแรงบันดาลใจได้ขับเคลื่อนชีวิตไป บางคนอาจจะมีการ move ที่ทำงานใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่หรือว่าลาออกจากที่ทำงานเดิมไปทำที่ทำงานใหม่หรือว่ามีการ move ถิ่นฐานเดิมทีเคยทำงานอยู่ที่บ้าน อยากจะตัดใจจากคนคนนี้ก็แพ็คกระเป๋าเข้ามาเมืองกรุงไปทำงานที่กรุงเทพดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าอาจารย์มองว่าพลังงานของการเริ่มต้นของคุณมันค่อนข้างเยอะมากคือเริ่มต้นกับชีวิตตัวเองเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆหรือช่วงนี้เวลานี้เนี่ย ตอนแรกคุณเป็นสิบดาบถูกไหมนั่นมันคือเรื่องของอดีตปัจจุบันนี้อาจารย์มองว่าคุณกำลังเริ่มมีแรงขับเคลื่อนตัวเองเริ่มปล่อยพลังงานโพสิทีฟให้กับตัวเองว่าคิดบวกเข้าไว้ ถ้าความรักมันไม่ดีเราเอาเรื่องงานดีกว่าถ้าความรักมันไม่ดีเราเอาเรื่องเงินดีกว่าอันนี้คือแนวความคิดของคุณเลยตอนนี้คือคุณมีมีแรงบันดาลใจให้คุณทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตมากกว่าเดิมมันเลยทำให้คุณบางคนนั้นลืมเรื่องราวของคนนี้บางคนลืมเรื่องราวแม้กระทั่ง ไปแอบส่องแอบสืบเพราะคุณยังไม่ทำเลยตอนเนี้ยอาจารย์มองแบบนั้นนะเพราะว่าไพ่ของ Eight of Wands มาคู่กันกับอัศวินอัศวินถือไม้เท้าถูกไหมคือใจของคุณมันมันมันไปมากกว่าที่เขาคิดแล้วแหละคือไปไกลกว่าที่เขาจะตามคุณทันแล้วตอนเนี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วบางคนบางเคสบางพลังงานนะอาจารย์ของอีกฝั่งละใบค่ะ ในขณะเดียวกันเขาเป็น The Lover เห็นไหม เขาเป็น The Lover เลยถึงได้บอกว่าเหตุผลอะไรที่เขายอมรับว่าเขาเสียโอกาสในครั้งนั้นจริงๆเขาแค่อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะได้ไหมมันขึ้นอยู่ที่คุณนะเพราะตอนนี้เขาอยากจะกลับมาเหมือนเดิมอยากจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเขาพร้อมที่จะ สารภาพรักกับคุณ เพราะว่าตอนนี้ในพลังงานของเขามันมีทั้ง The Empress กับ The Lover ตอนนี้เขาเริ่มรักคุณแล้วก็เห็นคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ที่คุณหยิบยื่นให้เขา เห็นคุณงามความดีที่เคยทำให้กันและกัน เห็นอะไรต่างๆที่มันเป็นรูปธรรมนามธรรมมากขึ้นในวันที่คุณไปไกลแล้ว เขาเพิ่งมาเห็นภาพว่าอ๋อนี่คือความรัก นี่คือความดีที่คุณมอบให้เขา นี่นี่คือสิ่งดีๆที่แบบมีแต่ความซินเซียร์ มีแต่ความจริงใจที่มอบให้เขา มันเลยเกิดอารมณ์พลิกกลับมาเป็นจากที่เคยชอบมาเป็นรักมากกว่าเดิม The Lover เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในหัวใจ เขาอยากที่จะบอกรักคุณ เขาอยากที่จะสารภาพรักคุณในวันนี้ แต่บางคนก็บอกว่าเสียดายจัง เสียใจเรามีคนใหม่แล้ว เสียดายจัง เราไกลกัน เรามาไกลมากกว่าที่คุณจะคิดแล้วแหละ เรามันไกลกันมากกว่าที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ในความรู้สึกคุณอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะ ในขณะเดียวกันฝั่งของคุณเป็นไพ่ The Tower คุณจบกับเขากระทันหันด้วยนะ บางเคสบางพลังงาน นะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขาก็ได้เมื่อก่อน แต่อาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นคุณนั่นแหละที่ทำให้เขารู้สึกช็อกในเรื่องของบางคนนะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็รู้ คุณก็อาจจะพูดปฏิเสธเขาไปว่า คุณไม่ได้เลือกเขาแล้ว คุณมีคนใหม่แล้ว มันทำอะไรให้เขารู้สึกช็อกหรือว่าประหลาดใจในบางสิ่งบางอย่างกับการกระทำของคุณ เป็นไปได้ว่าเขาเคยคิดว่าคุณอาจจะเป็นแบบนี้นะ อาจจะเคยเป็นแบบเหมือนตัวตนของคุณอาจจะเคยเป็นแบบเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปเยอะ มันทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์กับการเปลี่ยนแปลงของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อาจารย์มองว่าเขามีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของคุณ และคุณอาจจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้เขาเห็นก็ได้ว่า เมื่อก่อนฉันเคยตามเธอนะ ฉันเคยรักเธอนะ ฉันเคยหลงเธอนะ แต่ตอนนี้ขอ say no say goodbye บางคนอาจจะถูกส่งข้อความมาจากคนนี้มาขอโทษขอโพยขอคืนดี แต่คุณตอบกลับกลับไปว่าไม่เอาแล้ว เรามีคนใหม่แล้ว มันทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการกระทำของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณนะคะ ทีนี้อาจารย์จะขอเปิดพลังงานของ มาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาเกิดราศีอะไรเดือนอะไรนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดราศีเมษนะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดราศีกุมนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดราศี พฤษภ คุณหรือเขาอาจจะเกิดมังกร ก็คือไอ้คุณหรือเขาอาจจะเกิดราเกิดเดือนมกราโทษที คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนกันยาอ่ะใบสุดท้าย คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนกุมภานะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ มาดูที่พลังงานความสัมพันธ์ที่อาจารย์เปิดไปเมื่อสักครู่ ถ้ามันตรงมันใช่ก็แสดงว่าเรื่องของคุณนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร ขอสามใบนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรนะ อ่ะ ใบแรก ใบแรกเขาบอกว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา หรือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานะ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะ the best เนี่ยนะ เขาจะจำทุกๆ detail นะคะ ในทุกๆวันเลย ในระหว่างวัน อ่า ในระหว่างที่คุณกับเขาเคยคุยกัน เคย อ่า มีข้อความอะไรส่งหากันเนี่ย อาจารย์บอกว่าเขาจดจำทุกๆ detail นะ ในทุกๆข้อความ ในทุกๆรายละเอียดที่คุณกับเขาเคยคุยกัน แม้กระทั่ง อาจารย์มองว่าคนคนนี้เนี่ยจำแม้กระทั่งวันเกิดคุณได้ จำแม้กระทั่งเวลาที่คุณกับเขาเจอกันวันแรก จำแม้กระทั่งว่าร้านอาหารที่คุณกับเขาไปกินกันเนี่ยชื่อร้านอะไรนู่นนี่นั่นคือเขาจดจำในทุกๆ detail ในทุกๆวันที่คุณได้ร่วมกิจกรรมร่วมกัน ร่วมกิจกรรมอาจจะไปกินข้าวด้วยกัน อาจจะอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจดจำอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ใบต่อมา I want you นะคะ เขาต้องการคุณนะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ ว่าคุณจะให้เขากลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ นี่คือเรื่องราวของ Random Love Story นี้นะคะ ก็ ขอจบการทำนายของ Random นะคะ ไปเจอเจอกันที่คลิปหน้า อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย